ผู้ช่วย กี่บ้านแล้วครับกี่บ้านแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับผมดูให้
ใช่ครับใช่
สี่ร้อยเก้าครับ
สี่ร้อยเก้า
สี่ร้อยสิบเอ็ด
อ๋อสี่ร้อยสิบเอ็ดที่เป็นชำระถูกไหมครับ
ครับผม ถูกต้องครับ
แต่ว่าตอนนี้ในในตะกร้าเนี่ยที่เหลือชำระเนี่ย
เป็นพัน
ทั้งหมด เป็นพันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นพันเลยนะครับทุกคนคือที่รอทุกคนชำระนะครับใครที่จัดไปแล้วก็อย่าลืมกดชำระกันด้วยนะครับผมคือกดยืนยันออเดอร์นั่นเองนะครับทุกคน
ครับผม ครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ตะกร้าแตกแล้วแต่เหลือว่า ตะกร้าจริงอ่ะตะกร้าจริงมันประมาณสี่ร้อยแต่ตอนนี้
ใช่
ร่วมร่วม สองพัน บ้านแล้วค่ะจริงวะเนี่ยอย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะแล้วใครที่
อ้อนหน่อยพี่บอสอ้อนหน่อย
ใช้ไปนะครับก็ต้องบอกว่าคือมันดีจริงๆคือแบบผมใช้เองก็อย่าลืมไป รีวิวกันด้วยว่าเออมันดีคือบางคนเนี่ยใช้เองมากับ ตัวเองเขาก็มาเม้นในนี้คือเห็นไลฟ์ผมเห็นเนี่ย ว่าเราขายอะไรนะครับก็มาเม้นกันว่าแบบเออมันดีจริงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน อ่ะ
โอ้ทางแบรนด์ประชุมกันแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่แม่ช่วยกัน
จะให้ ผมเป็นพรีเซนเตอร์เลยครับ
ถ้าถ้าชำระหมดนี้นะ
เป็นพรีเซนเตอร์เลยเหรอ
เดี๋ยวมาอีกรอบนึงแล้วรอบหน้าเดี๋ยวตัดสินใจเป็นพรีเซนเตอร์เลยเออถ้าชำระหมดนี้นะถ้าชำระหมดนี้นะเนี่ยที่ที่สั่งมาเท่าไหร่สองพันป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาถึงเท่าไหร่ดีกี่กี่กี่บ้านดี
ขอพันเจ็ดร้อยอ่ะตอนเนี้ยขอชำระพัน้เจ็ดร้อย
โอ ตอนนี้ตอนนี้คือตะกร้าเนี่ยคือพันเจ็ดร้อย
พันเท่าไหร่สองพัน
ประมาณพันกว่าครับ
พันกว่า
โอ้
ใช่
พันกว่าใช่ป่ะ
หรือว่าเราตั้งเป้าไม่ให้ถึงพันเท่าไหร่ดี
ก็ตอนนี้ตอนนี้ยอด
ตอนนี้สี่ร้อยประมาณ
คือถ้าพันเจ็ดร้อยนี่คือจะมีไลฟ์หน้าด้วยเหรอครับเนี่ย
อ่าทำไมบอกว่าเดี๋ยวจะมีไลน์หน้าด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปพิจารณาเรื่องพรีเซนเตอร์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้อนแม่แม่ช่วย support หน่อย
คือจริงๆเขา
เออ
ค่ะ
เขาอยากให้ผม
ต้องดูต้องดูกำลัง support ของแม่แม่ก่อน
เออ
ไม่ต้องวอนต้องอ้อนแล้วแหละอ้อนแม่แม่หน่อยค่ะ
โอ้โห
เขาถามว่าสี่ร้อยบ้านรวมปลายทางหรือเปล่าคะ
อ่ะขอชำระหนึ่งพันตอนนี้ขอชำระหนึ่งพัน
โอ้ขอชำระหนึ่งพัน
เอาเอาหนึ่งพันก็ได้
อ่าเป้าหนึ่งพันชำระตอนนี้
ชำระหนึ่งพันเนี่ยอือหือ
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาจัดรอบหน้าอีก
โอ้คือจัดเลยนะครับอย่าลืม
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอาหางเครื่องมาด้วย
อย่าลืมเอาพี่แบงค์มานะ
เดี๋ยวผมแต่งตัวมาเลยรอบหน้า
โอเค
เออ
ทีมลูกทุ่ง
เดี๋ยวเตรียมเออเตรียมลูกทุ่งเดี๋ยวเตรียมเพลงมาเลย
ได้พี่แต่งด้วย
เขาถามเขาบอกว่าส่วนมากปลายทางปลายทางไม่รวมเหรอคะ
ผมเอาได้ จะขึ้นไหมครับถ้าเป็น
ปลายทาง
จะยังไม่ขึ้นถูกไหมครับถ้าพูดถึง
ครับ น่าจะยังไม่ขึ้นครับ
ใช่ถ้ามันเป็นมันเป็นชำระตอน
เพราะว่าเขาบอกว่าเขากดปลายทางกันหมดเลยอะค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นปลายทางเหรอ
อ๋อโอเค
อ๋อใช่ทางนี้ชำระปลายทางค่ะรวมด้วยไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องดูต้องดู feedback ตอนหลังจากจบไลฟ์ใช่ไหมโอเคได้
ได้
เดี๋ยวเราเช็ค feedback กับพี่ๆเขานะทุกคน
เออ อ่า
ผม cap ไปหมดแล้วเนี่ยใครที่เขียนกดปลายทางกดปลายทางเนี่ย นะคุณพพปอมนะ คุณ หนูนงคุณสลีน่านะครับคุณซิเวียง
เอามา เอามา
คุณหญิงหญิง ปลายทางนะครับคุณชัยวุฒินะครับคุณกระแตคุณ แมมแซบแมม คุณมะนาวโอ้ยผม อ่านไปหมดเลยนะเนี่ยคุณทำอะไรกันไว้เนี่ย อ่าเฮ้ยแต่ส่วนใหญ่คือปลายทางทั้งนั้นเลยนะครับในเม้นคือปลายทางเต็มเลยโอเคโอเคทุกคนคือ เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเราถาม feedback ด้านหลังบ้าน
ใช
ได้
อ่ะ
่
ถ้าดียังไงก็ซ้ำแน่นอนครับ
ใช่ดีไงทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนชอบอะไรทุกคนจะซ้ำสิ่งนั้นแน่นอนนะครับทุกคน โอเคก็เหมือนเราเปลี่ยนแบบอ่าร้านกะเพราร้านใหม่อ่า ใช้ยาสีฟันที่เราเคยใช้เป็นร้านที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับทุกคน
ไปหาร้านที่ดีกว่าเดิม
ร้านที่ดีและปลอดภัยอีกด้วยอืม
ใช่
ดีแล้วแถมยังปลอดภัยอีกด้วยนะครับทุกคน
ใช่จ้า ใช่จ้า
มานานแล้วหรือโอ้พี่พี่เค้กผมมาตั้งแต่โอ้โหหนึ่ง มาตั้งแต่หนึ่งทุ่มเลยจนผมจะหนีแล้วนะเนี่ย แม่ค้าอ่ามีคนชมแม่ค้านะ
งั้นต้องช่วยหนูแล้วแหละ
ใช่ต้องจัดสักหน่อย
ช่วย support
อ่ะคือจริงๆเรามีสิ่งนี้ผมถามไปแต่ตอนผมอยากแปรงฟันให้ให้เขา คือจริงๆเขากระดกลิ้นได้ด้วยนะทุกคน
แม่ค้าสวยค่ะ ถ้าชมแบบนี้ต้องกดให้หนูแล้วไหมหนูขอเปลี่ยนคำชมเป็นการกดตะกร้าได้ไหมคะ
เลยเลย
ขอเปลี่ยนจากคำชมเป็นการกดตะกร้าได้ไหมคะพี่พี่ ใครยังไม่กดรีบกดเลยนะคะ สองหลอดสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เฮ้ยมึงรู้ว่ามันกระดกลิ้นได้เหรอ
ก็กระดกลิ้นได้เออเลย
ใช่
แล้วเราซื้อมาเราก็ไม่รู้
เออไม่รู้ โอ้มันกระดกลิ้นได้ด้วย
ตลก เดี๋ยวนะให้มันตรงกัน โอเค
พี่บอสเล่นลิ้นเก่ง
ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะสรรพคุณน้องแน่นมากๆนะคะ
พี่บอสเล่นเล่นลิ้นเก่งเขาบอกมาถึงที่นี่
อ๋อ เพิ่งเคยหัดเล่นลิ้น
ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยแม่ คนใหม่ลูกค้าใหม่เหลือหนึ่งร้อยสิบบาทเขาบอก โอ้โห คุ้มมาก
กดไปเลย
จริงเหรอ
หาย
เลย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 
คุ้มมาก
อ่ะแปลงโอเคเราได้แปลงแล้ว
นี่ยาสีฟัน
อ่ะ ขออ้าปากคุณลูกค้า
โคตรกว้าง
อ้าปากแล้ว
ไอ้เปิดยัง
ทันตแพทย์เวลานี่เขาจะต้องหาอะไรแบบ ไอ้นี่ปากเราข้อปากเราไม่เป็นไรอันนี้เราอาจจะแบบเป็นแบบปากฉลาม
งาเอาเอองาเอา
ปากฉลามเออคุณลูกค้าปากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแปรงฟันให้นะครับคุณลูกค้าโอเค
ก็เลยงาเอา
อ่าก็บีบนะครับเท่าโอ้โห อันนี้คนนี้น่าจะแปรงแปรงไม่น่าพอไม่ถั่วเขียว
ฟันเล่มเริ่ม
ไป เลย
ไม่ไม่ชิด
อ่า อันนี้จะไม่ถั่วเขียวต่อฟันเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดู ลูกใหม่ฮะลูกลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่ได้หนึ่งร้อยสิบบาทเหรอ
อ๋อหนึ่งร้อยสิบบาทโอเคครับ
โอ้คุ้มมากแม่
เวลาแปรงแปรงแห้งนะครับทุกคน อ่าต้องถามว่าอย่างนี้ดีกว่าคือสำหรับใครที่คือเราต้องแปรงฟันทุกวันอยู่แล้วถ้าแนะนำในการแปรงฟันนะครับ คือ บางคนจะแปรงอย่างนี้
อ่า
บางคนแปรงอย่างนี้
ครับ
แบบ
ให้
ที่แนะนำที่สุด
ให้แปรงตามตามตามตัวฟันนะครับเหมือนแปรงด้านบนใช่ไหมแล้วก็ปัดลง
ตาม นี้แบบปัดลง
อ่าปัดลงอย่างเดียวปัดลงอย่างเดียวไม่ต้องถูถ้าถูมันก็อ่าปัดลงอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว
อ่าโอเคครับปัดลง
ถ้าด้านบนปัดลงถ้าด้านล่างปัดขึ้น
อ่าโอเค
อ่าอ่ะถูไปเลยล้างออกครับได้โอเคอย่างนั้นแหละถูกต้อง
ถูถูงี้เลยเหรอแค่นี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ปัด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 ลงทำท่าปัดลงอ่ะอ่ะตั้งตั้งตั้งฟันให้คนเห็นหน่อยอ่าอ่าถูกต้องครับอย่างนั้นแหละ
อ่าปัดลง อ่า อาปากทำไมเฮ้ยหูปาก
อ่า อ่า
แคลเป็นสีม่วง
อ่า
อ่า ทำปากดีๆ อย่าเล่นเออ
อ่า
พี่บอยครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยว ก่อนจบไลฟ์สิบห้านาทีเดี๋ยวเปิด flash sale ให้ยาวเลย
ได้เลย
อ่า
ตอน
มา
สองทุ่มสี่สิบห้า
อ่าเราแปรงนี่เวลาแปรงแปรงอย่างนี้คือมันเป็นการถนอมฟันด้วยครับ
โอเค ใช่ครับอย่างนั้นแหละถูกต้องวิธีการแปรงฟันก็คือด้านบนเราก็ปัดลงด้านล่างปัดขึ้นนะครับ
อ่า
ส่วนที่เป็นด้านบดเคี้ยวเนี่ยเราถูอย่างเงี้ยเอาถูนอน
ส่วนกรามใช่ไหมครับ
อ่าฟันกรามเนี่ยเราถูนอนถูแบบแบบนอน
อืม
จิ้มจ่ายจบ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 จิ้ม
อ่า ต้องครับ
ส่วนฟันกรามนะครับเวลาเราแปรงก็ให้นอนก่อนนะ
จ่ายจบ
นอนก่อนใช่
อ่า ถูตามแนวนอนเลยถูกต้องครับอย่างนั้นแหละครับอ่าอย่างนั้นแหละถูกต้องครับนั่นแหละ
ดูตามแนว นี่แหละครับ
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ยเล่นลิ้นทำไมเฮ้ย
เอ้ย
เล่น
ลิ้นดีแล้วเนี่ย <laughs>
โอเค
อ่านั่นแหละครับการแปรงฟันที่ถูกต้องใช
อ่าก็แปรงให้เขานะครับทุกคน
่
นี่คือเวลาแนะนำแปรงคือแปรงแห้งนะแปรงแห้ง
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าด้วยความเข้มข้นของยาสีฟันครับเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำของของเรานะอ่าเฉพาะของแบรนด์เราเนี่ย
ครับ อืม
เราสามารถแปรงแห้งได้เลยนะครับ
ล้างแล้วก็ค่อยบ้วน
อ่า
อ่าเห็นไหมคือความเข้มข้นเอาเอาแค่จากสีจากตัวยาคือเข้มข้นมันเห็นไหมติดติดตัวตัวฟันเลยนี่
แล้วด้วยความที่เป็น Violet Whitening นะครับหลังแปรงฟันเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าฟันเนี่ยกระจ่างขึ้นขาวขึ้นหลังใช้ด้วย
อ่า
นะครับ
Flash sale ขึ้นแล้วนะครับ
อ่ะสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับทุกคน flash sale นะครับมา
ครับผม